ครับ มีดกรีดยางเจ๊บงนะครับ บิ๊กเหล็กก้านะครับร่องหกสิบห้านะครับผมสั่งซื้อออนไลน์มานะครับ เป็นของเพจมีดกรีดยางแต่งคมนะครับก็คือเขารับมาให้พร้อมที่กรีดเลยนะครับ ราคารับให้ ราคามีดแล้วก็พร้อมราคาส่งห้าร้อยห้าสิบนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ครับโอ้โหแพ็คแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับนี่ครับ ผมแกะออกจากไอตัวกันกระแทกแล้วนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผม ไปชั่งแล้วนะครับ ก็หนักอยู่ประมาณหกขีดได้นะครับ นี่ครับทำสีมาอย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูคมกันเลยนะครับนี่ครับ เมื่อกี้ผมถอดปลอกมันออกแล้วนะครับ นี่ ก็ตามตรงกับตามที่รีวิวทางร้านรีวิวมาเลยครับ นี่ครับ ถนัดมือกระชับมือมากเลยครับ สวยถูกใจเลยครับ